ต่้หนทางต่งคนต่ะสวัสดีครับกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะวันนี้เราสองคนจะมาสาธิตวิธีการตัต้งบัตร e ิ a s s และการใช้งานเจ็งเงินวิธีซึ่งก่อนที่เราจะทําการติดตั้งเราควรจะรู้จักตัอุปกรณ์ในกล่อง e-pass ก,ก่อนนะคะครับภายในกล่อง e ิ a s s จะประกอบด้วยตัวเครื่อง e อิพา s ขายึดบัตรเติมเงิน แผนทำความสะอาดกระจกผู้มือการใช้งานครับต่อไปแล้วก็จะดูวิธีการติดตั้งกันทาในรถนะครับไปเลยค่ะวิธีการติดตั้งบัตรอีซีพาสขั้นแรกประกอบบัตรอีซีพาสเข้ากับขาย,ยึดให้เรียบร้อยแล้วหาตำแหน่งที่เหมาะสมซึ่งจะอยู่บริเวณด้านหลังของกระจกมองหลังแล้วต้องไม่รบกวนสายตาผู้ขับขี่จากนั้น ทำความสะอาดกระจกบริเวณที่ต้องการจะติดลอกสติกเกอร์ออกจากขายยึดททำการติดปัดอีซิพาร์ที่กระจกกดให้นั่นอย่างน้อย10วินาทีและอย่าถอดปัดออกเป็นเวลาอย่างน้อย24ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วค่ะจากนาั้นลงมาลองใช้งานจริงกันเลยนะคะครับผมรับช่องทางอีซิพาร์ จะมีป้ายสัญลักษณ์บอกบริเวณหลังคางคุมตู้และมีไฟสัญญาลูกศรสีเหลืองส่วนบริเวณพื้นถนนจะมีเส้นกั้งปลาสีน้ำเงินนำเข้าสู่ช่องทางอีซิพาร์คค่ในในนน,นน่ันนััาัา,าววไ้มะเห็นไหมคะการใช้งานอีซิพาร์ สะดวกและง่ายแค่ไหนสมกับคำขอบที่ว่ารวดเร็วทันใจใช่สี่พันจากพวกเราชาวดัดอโศกสี่ค่ะ